ออ
ออกมาแล
กมาแล้้
ว
ว
พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเร็วทันใจไวทันตากรรมการไม่รอช้าให้สัญญาณยิงปืนขึ้นฟ้าใส่ตุดเทวดาไปเรื่องมาเที่ยวนี้ในการเรือชิงอันดับ3เทพนครเดือดอยู่ร่องน้ำแดงเปิดผายแรงใส่กับพรพัดสวยชุมชนยอดแก้วอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงต่างคนต่างบทต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างจี้หนีกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกว่าใครอยู่ใครไปพรพัดสวยร่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงจะแซงเปิดผายแรงจะแซงว่ายังไงเทพนครเดือดมีแรงเท่าไหร่เปิดไปผายใส่ใส่ใส่กันมาละเว้ย
ไม่รู้แล้วไม่กลัวสักกลัวสีเหลือเกินเลยนะว่าเทพนครเดือบอกว่าเป็นแชมป์อยู่ที่เทศบาลตำบลหาดคำอยู่โรงน้ำสีแดงนี้แต่ว่าพรพระสวยพรพระสวยจากบนทางยอดแก้วอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายไล่อัดไล่ฟัดไล่ขยี้บอกว่าสู่200 เมตร สุดท้ายแล้วตอนนี้พรพระสวยพรพระสวยจากเมืองหนองคายจะแซงได้ไม่ได้
เอาละเว้ยดูสิว่าเที่ยวนี้เป็นการชิงอันดับ3อันดับ4ประจำปี 2566 นะบริเวณท่าน้ำเทศบาลตำบลโพสาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเลยน้ำเทพนครเดือดต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างสับแต่ว่าเหลือดีล่องน้ำน้ำเงินพรพระสวยเปิดใบผายแรงแสงลำมาแต่ว่าตามติดประชิดตามมาเรือดีในน้ำเทพนครเดือปีพระสวยหนีแล้วจ้า
บอกว่าเทพนครเดือไล่ปี้เข้ามาไล่ปี้เข้ามาแต่หนีให้ไกลหนีให้ไกลก็คือร่องน้ำน้ำเงินในนามของพรพระสวยชุมชนยอดแก้วส่งเข้าประกวดบอกว่าเที่ยวนี้แต่อกหักมาจากรอบชิงชนะเลิศขอชิงอันดับที่3ว่าแล้วก็พายแบบสบายๆพายแบบเบิร์ดเบิร์ดพายแบบเบิร์ดเบิร์ดเพราะเราชนชั้นบอกว่าร่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบได้เปรียบอย่างมากมายไม่ย่นไม่ยอดเทพนครดัวเทพนครเดือดไล่บทไล่อัดไล่ฟัดคนละคู่คนละขั้นตอนนี้เบียดเสียดขึ้นมาจะทันหรือไม่ทัน และแล้ว
เหลืองสองลำก็ปลดเกียร์ว่างไหลเข้า
เส้นชัย
ขอบ
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือที่ ชนะ รองชนะเลิศอันดับที่2เงินสด 20,000 บาท ก็คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ในนามเรือ
พรพระสวย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ